สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัย ซอแอน อรดี พี่น้อง บอสบอยลาวก็โพสต์แบบนี้ แม่แตนลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า ครอบครัวเพิ่นน่ารักคักพี่น้อง เขาบอกว่าบ่ต้องถามหาเด้อ มื้อนี้ผมอยู่กับเมีย ว่าซั่นพี่น้อง บอสบอยลาวว่านะพี่น้องจ้า แม่แตนลาวก็เข้ามาคอมเมนต์จ้า ว่าซั่นพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้อง แม่ซอแอน อรดี พี่น้อง ลาวบอกจ้า ซั่น โอ้ เอฟซีเพิ่นก็หลั่งเข้ามาคอมเมนต์ปึ้มเลยเด้อพี่น้อง มื้อวานนี้วันหยุดเพิ่นพี่น้อง น่ารักคักพี่น้องจ้า บอสบอยลาวก็เงียบเลยเด้อพี่น้อง ลาวก็บอกว่าบ่ต้องถามหาเด้อ มื้อนี้ลาวอยู่กับเมีย น่ารักคักพี่น้องจ้า เอฟซีก็ขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้อง ท่านนี้ก็ว่าจัดให้หนักเด้อบอส ฮ่าฮ่าฮ่า ซั่นดีใจได้พักผ่อนร่างกายบ้างค่ะ โอ้ย น่ารักเนาะพี่น้องจ้า ขอให้มีความสุข โอเคค่ะ บอสบอย ซอแอน ขอให้ AB มีแต่ความสุขมากๆนะคะ โอ้ย พี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า น่ารักจังเลย นานๆได้อยู่นำกันเนาะพี่น้อง โอเคครับ จัดให้หนัก โอ้ พักผ่อนเยอะๆนะคะบอส ซั่นพี่น้องจ้า โดนๆได้เจอกันเนาะพี่น้อง ปกติเพิ่นก็แยกกันทำงานตลอดเนาะพี่น้องจ้า พักผ่อนกันอย่างมีความสุขค่ะบอส วันนี้วันพระพอดีค่ะบอส แรม 14 ค่ำค่ะ ขอให้บุญรักษาเด้อ ว่าซั่นพี่น้อง เอฟซีก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเด้อพี่น้อง น่ารักที่สุดเลยพี่น้องจ้า บอสบอยกับซอแอน โชคดีได้มีวันหยุดตรงกันพี่น้องจ้า น่ารักมาก มื้อนี้เพิ่นก็ไปทำการแสดงนำกันเด้อพี่น้องจ้า นอนเว้ากันค่อยๆ อยู่ด้วยกันดีๆ ซั่นพี่น้อง เอฟซีเพิ่นก็แซวเล่น ความสุขของแม่ๆ คือแอนบอยอยู่นำกันจ้า นานๆได้หยุดตรงกัน ชาร์จพลังให้เยอะๆนะคะบอสบอย ซอแอน ขอให้มีแต่ความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะ คุณบอย คุณแอน พักผ่อนนอนเต็มที่ นอนอิ่มๆเด้อ แอนบอย น่ารักที่สุดเลย ซั่นพี่น้อง เอฟซีก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ กดไลค์กดแชร์เต็มเลยพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า นานๆได้เจอกัน บอสบอยกับซอแอน ปกติก็แยกกันทำงาน ได้มีวันหยุดตรงกันนะพี่น้อง เขาใหญ่วันนี้คงเป็นสีชมพู ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะบอส ครับผม พักผ่อนให้เต็มที่นะจ๊ะ วันพระเขาห้าม <laughs> ว่าพี่น้องจ้า เอฟซีเพิ่นก็เขียนคอมเมนต์อย่างนี้ก็น่ารัก ขอให้เป็นวันหยุดที่สุข หยุด มีความสุขมากๆนะคะ โอเค สบายใจแล้วจ้า อยู่กับเมียพักผ่อนเต็มที่เลยนะครับ รับทราบจ้า มีความสุขมากๆนะคะ ซั่นพี่น้อง แล้วก็บอกเอฟซีว่าอย่าถามหาเราเด้อ เราอยู่กับเมียพี่น้อง น่ารักคัก บอสบอยกับซอแอนพี่น้องจ้า เอฟซีเพิ่นก็บอกโอเคจ้า รับทราบ ว่าซั่น บ่ถามหาดอก ว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเป็นตาฮักคัก บอสบอย ซอแอน คู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย